เข้ารับการอบรมและปิดการฝึกอบรมเป็นลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ครับ
ขอเจริญพรทุกท่าน วันนี้เป็นที่เราจะต้องปิดการอบรมในนามอาตมาภาพที่เป็นประธานสงฆ์ณสถานที่ตัวนี้ ต้องขอขอบคุณขอบใจท่านวิทยากรทุกท่านทุกรูปและผู้ที่เข้ามาอบรมอบต.ตำบลนาดีทุกท่านที่ได้เสียสละให้เกิดความสำคัญในชีวิตประจำวัน ปกติก็2 วันอย่างน้อย ธรรมะยังไม่เข้าถึงจิตใจ ถ้าธรรมะถึงจิตใจ ธรรมะย่อมรักษาผู้ปฏิบัติ ไม่ให้ตกไปในที่ชั่วเป็นคนดี ไม่เป็นคนเลว ฉะนั้นเมื่อญาติโยมที่เข้ามาอบรมตัวนี้อาจจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดสะกิดจิตใจของพวกเรานั้น ความนึกคิดปรับปรุงแก้ไขทั้งการทั้งกายทั้งวาจาและจิตใจ เพื่อแปลความประพฤติพฤติกรรมในทางที่ไม่ดีค่อยเป็นคนดี บางทีเราดีแล้ว แต่เมื่อได้ยินได้ฟังเข้ามาอยู่ตัวนี้2 วันก็อาจจะมีความคิดที่ดี มีการพัฒนา มีไอเดียที่จะไปพัฒนาชีวิตประจำวัน ทางครอบครัวและลูกหลานของพวกเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นเราอย่ามองข้ามว่าครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวเล็กๆน้อยๆเราจะมองข้ามไม่ได้ ถ้าเราดูแลครอบครัวของเราดี ลูกหลานที่ดี เราก็มีความสุขในระดับหนึ่ง เรียกว่าไม่มีอุปสรรค ฉะนั้นที่จะเข้าไปสังคมระดับตำบล ระดับอำเภอจังหวัด เราก็มีความสุขความเจริญ ทำงานด้วยความเสน่หา ความภาคภูมิใจที่เราได้ทำประโยชน์แก่ตัวเราและสังคม คนเรานั้นจะดีได้ ดีเฉพาะตัวเองไม่ได้ ต้องดีไปพร้อมกัน คือทั้งตัวเราและสังคม การเสียสละเวลาทุนทรัพย์บางอย่างเพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเดินไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าเราทำอะไรเห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ก็อยู่กับสังคมได้ยาก ชีวิตเราก็แคบๆนะ ชีวิตแม้แต่ครอบครัวก็ยังแคบๆ ฉะนั้นที่เรามาเข้าร่วมในนี้ ตรงนี้หรืออาจจะมีความที่ดี อาจจะกลับไปแล้ว เราเคยมีความโกรธ ทะเลาะเบาะแว้ง จิตใจไม่ค่อยดีกับครอบครัว เราก็ต่อไปเราก็มีสติ รู้ทันว่าสิ่งนั้นที่เรามากระทบ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน ให้อภัยหมายความว่าเราจะเดินไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าเราไปเก็บอารมณ์ในสิ่งที่ไม่ดีก็ทำให้ชีวิตเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ทำอะไรก็มันติดใจตลอด ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้นไปสู่ความเป้าหมายของพวกเรานั้นคือความสุข นั้นถ้าเราอยากปฏิบัติธรรมมีความสุขก็ปฏิบัติธรรมนั่งกรรมฐานวันละ10 นาที ถ้ามีห้องแอร์เย็นๆแล้วก็เปิดพิจารณาไปก็มีความสุขความสงบก็เกิดขึ้นในด้านจิตใจ เพราะการปฏิบัติธรรมนั้น แต่ว่าเราทำงานเหนื่อยแต่ถ้าเรามีคุณธรรมจริยธรรมในจิตใจก็มันไม่เหนื่อยมีความสุขและจะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะชีวิตเราคนเรามันไม่ใช่อยู่แค่นี้จะมีอะไรสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในไปข้างหน้าเหมือนที่เราเกิดมากับพ่อแม่อยู่กับสังคมครอบครัว 10-20 ปีไปก็เราประสบการณ์เป็นบทเรียนแต่ไปข้างหน้าจะนั้นไม่รู้จะเป็นอย่างไรต่อแต่ถ้าเรายึดมั่นในคุณงามความดีสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นมีเรียกว่าสามัคคีทั้งตัวเราและสังคมเรียกว่าให้อภัยซึ่งกันและกันโลกนี้ก็อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตแต่เราตื่นขึ้นมาว่าเรามองโลกในแง่ดีมองตอนไหนก็มีสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสใครด่าเราก็มีความสุขใครด่าหรือใครว่าเราก็ทำจิตใจของเรานั้นหนักแน่นมั่นคงระยะหนึ่งมันก็ผ่านไปถ้าสิ่งดีที่ได้ยินได้ฟังก็ทำให้เป็นสิริมงคลต่อยอดให้ชีวิตเรานั้นมีกำลังแต่ถ้าสิ่งไหนที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นเนื้ออินทรีย์ตาหูทั้งภายในภายนอกถ้าเกิดว่าไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงความนึกคิดความได้ยินได้ฟังก็ในทางที่ดีเพราะคนเรานั้นเกิดมาเพราะกรรมคนเรานั้นการกระทำนั้นแตกต่างกันมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีคนที่ดีที่มีสมบูรณ์แบบครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีเรียกว่าอยู่หน้าต่อหน้าต่อตาเป็นปู่ย่าตายายญาติพี่น้องของเราเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ตามอายุขัยของคนเรียกว่าบุคคลนั้นอุดมสมบูรณ์ในการดำเนินชีวิตไม่มีอุปสรรคแต่บางคนก็กรรมนั้นอาจจะเกิดมาเป็นลูกกำพร้าเป็นอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะไปหากินก็ยากลำบากนั่นว่าอุปสรรคต่างหาทั้งหลายทั้งปวงจะดำเนินชีวิตทั้งที่ว่าโลกนี้มันไม่มีความทุกข์อะไรมากมายแต่ถ้าเราใช้ชีวิตให้ถูกต้องถูกเวลาถูกกาลเวลาใช้ชีวิตแบบพอเพียงประหยัดระมัดระวังที่สุดชีวิตเราก็เดินไปสู่จุดหมายปลายทางคือสิ่งที่เราไม่ต้องการมันก็จะมาเองเช่นความแก่ความเจ็บความตายนี้อยู่ๆเราไม่ต้องดิ้นรนมันก็จะมาเองถึงกาลเวลาแต่สิ่งดีๆที่เราต้องค้นคว้าศึกษาทำให้จิตใจเรามั่นคงตามหลักพุทธศาสนาถ้าเรายากจนเพราะเราอดีตชาติไม่เคยให้ทานไม่ใช่ว่าไปบูชาสิ่งเหล่านั้นเหล่านี้ทำให้เราร่ำรวยได้ก็เป็นไม่ได้พุทธศาสนาเพราะนั้นหลักพุทธศาสนาต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพที่ดีถ้าเรามีสิ่งดีมาบูชาก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นจะรวยร่ำรวยนั้นได้ยากเพราะนั้นต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรฉะนั้นจะเชื่อสิ่งใด ก็เราก็ต้องมีสติปัญญาพิจารณา แต่ถ้าเราเป็นคนดีให้ทานรักษาศีล คือว่าพุทธศาสนาค่ะ คนที่อยากรวยก็ต้องให้ทานนี่แหละ ให้ทานทำบ่อยๆ อาจจะมากน้อยแค่ไหนก็ทำไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากเป็นคนดี มีสุขภาพที่ดีก็อย่าไปเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเราอยากมีปัญญาก็นั่งทำสมาธิ ตั้งจิตใจให้มั่นคง มีสติปัญญาเกิดขึ้น เราก็รู้อะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรก็เกิดปัญญานั่นเอง ฉะนั้นพุทธศาสนาคือให้เรานั้นมีหลักเช่นศีลสมาธิปัญญา ถ้าเรามีในจิตใจแล้วเราก็จะอยู่ตรงไหนก็มีความสุขเหมือนกับมาปฏิบัติตรงนี้ บางทีเราก็มีพื้นฐานดีแล้ว แต่ถ้ามีดีแล้วก็เพิ่มพูนต่อยอดให้ดีขึ้นขึ้นไป แต่ถ้าเราไม่เคยก็อาจจะมีปรับปรุงแก้ไข ทำความดีให้มากขึ้น ก็เกิดมาในชาตินี้เราก็ไม่เสียทีได้เกิดพระพุทธศาสนา แม้แต่อยู่ในเมืองไทยนี้ ถ้าดูหลายๆประเทศ อาตมาก็ไปเกือบหลายๆประเทศก็ไปดูแล้วก็ไม่มีความสุขเท่ากับประเทศไทย เพราะประเทศไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์ต่างๆ มีอยากจะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ ก็มีพระสงฆ์เจ้า แต่ถ้าไปอยู่แถวยุโรปจะไปทำบุญต้องนั่งเครื่องบินไปหลายกิโล เพราะวัดมันห่างกันและจะหาพระไหว้หรือทำบุญทำทานนั้นยาก ฉะนั้นวัดบ้านเรามีวัดทุกหมู่บ้านทุกชุมชนมีพระเดินบิณฑบาตทำไปเรื่อยๆ เรียกว่าเราเกิดมาอุดมสมบูรณ์ในประเทศปฏิรูปเทสวาสะ สมประเทศที่อยู่ในความสมควร มีการศึกษา มีการทำบุญทำทานอะไรต่างๆ มีความกตัญญูกตเวที เพราะคนเรานั้นพ่อแม่สอนฝากไว้ให้มีความกตัญญูกตเวที ผู้มีอุปการะคุณไม่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายระลึกถึงไปชีวิตเราก็จะดี นั่นพระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่ง นั้นเรียกว่าเรามาวันนี้ก็ถือว่าโชคดี ถ้าเรามีอะไรดีๆก็ปฏิบัติต่อยอดไป จะได้ทำให้ชีวิตเรานั้นมีคุณค่า มีคุณภาพ มีที่มากขึ้น มีคุณภาพทั้งปัจจุบันและอนาคต เพราะชีวิตคนเรานั้นเรียกว่าใช้ได้สามเวลาเมื่อวาน ทุกคนก็ได้ทำหน้าที่เราดีที่สุด วันนี้เราก็ทำได้ดีที่สุด แต่พรุ่งนี้ไม่รู้จะชีวิตเราจะมีหรือไม่ ฉะนั้นที่ว่าสามเวลานี้ถ้าเรามีเราก็ทำอีก เพราะมันไม่แน่นอนอนาคต แต่ปัจจุบันนั้นสิ่งที่แน่นอนคือคุณงามความดี ที่ว่าการปฏิบัติธรรมให้เกิดคุณภาพคุณประโยชน์ของพวกเรานั้นจะมีความสุขความเจริญ ฉะนั้นอาตมาภาพ ประธานสงฆ์หรือในตัวแทนของพระวิทยากรท่านวิทยากรทั้งหลายทั้งปวงก็ขอขอบคุณขอบใจที่ญาติโยมที่ได้เสียสละมาปฏิบัติธรรม เพื่อสร้างบารมีคุณภาพให้แก่ชีวิตเอาไปใช้ในประจำวัน ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือจงเป็นพระปัจจัยดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกๆประการเทอญ
สาธุ
ขอปิดการอบรม